ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ จากเหตุการณ์ลุงหัวเกรียนขับกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหัวร้อนตบไฟบีบแตรใส่รถกู้ภัยที่กำลังไปช่วยคนจมน้ำขับปาดหน้าลงมาต่อว่ากลางถนนล่าสุดจากการสอบถามทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กุดจับจังหวัดอุดรธานีแต่มาช่วยราชการกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีปฏิบัติงานชุดปฏิบัติการศูนย์วิทยุ191พันตำรวจเอกจักรภพศรีจันทาผู้กำกับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงหลังเกิดเหตุก็เรียกตัวมาสอบถามเจ้าตัวยอมรับว่าก่อเหตุและในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ได้ทำบันทึกว่ากล่าวตักเตือนฝากขอโทษผ่านเจ้าหน้าที่มูลนิธิทุกนายและอาสาสมัครมูลนิธิส่วนรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่งถอยไปเฉี่ยวชนกับเหล็กทำให้กรอบทะเบียนง้างหลุดออกเจ้าตัวจึงเก็บเอาไว้ พระวิทูลมณีคำเจ้าอาวาสวัดบางสำโรงราชบำรุงจังหวัดสุรินทร์ร้องสื่อมวลชนมีบุคคลอ้างว่าเป็นนักข่าวหลายช่องจะช่วยโปรโมททำข่าวที่วัดเรื่องงานหล่อพระใหญ่ในวันที่ 9, 10, 11 พฤษภาคมมีค่าใช้จ่ายในราคา 15,000 บาทถึง 18,000 บาทพูดคุยชักชวนอ้างต่างๆนานายกตัวอย่างวัดต่างๆที่เคยโปรโมทให้จนมีชื่อเสียงเรียงนามคนรู้จักคุ้นเคยมาทำบุญมากมายแต่หลวงพ่อยังไม่ปักใจเชื่อคาดว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพตัดสินใจเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.ศรีนรงค์ระหว่างลงบันทึกประจำวันเบอร์ดังกล่าวก็โทรเข้ามาต่อหน้าผู้สื่อข่าวจึงบันทึกวิดีโอไว้อ้างว่ามาจากเพจดังเสนอราคา 18,000 บาทไม่เกิน 20,000 บาทอยากเตือนไปยังวัดอื่นๆให้ระวังมิจฉาชีพที่มาในหลากหลายรูปแบบ นายไพฑูรย์มหาชื่นใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมกองทัพเรือศุลกากรหนองคายกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตำรวจสภ.เมืองหนองคายตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและฝ่ายปกครองแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้า10กระสอบจำนวน3ล้านเม็ดมูลค่าประมาณ100ล้านบาททั้งนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่สถานีเรือหนองคายออกลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบพบเรือกี่เภายาว1ลำจอดอยู่ริมแม่น้ำโขงดักซุ่มดูอยู่นานไม่พบบุคคลต้องสงสัยจึงเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ใกล้จุดจอดเรือพบกระสอบสีดำวางอยู่10กระสอบภายในซุกซ่อนห่อยาบ้าไว้จนเต็มเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ไม่พบบุคคลต้องสงสัยจึงตรวจยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมดก่อนจะส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองหนองคายดำเนินคดีตามกฎหมาย ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งจากพระลูกวัดบุญชื่นชูจังหวัดปทุมธานีว่ามีสิ่งลี้ลับพื้นกระเบื้องหลังโบสถ์มีความร้อนทั้งหมด7แผ่นในขณะที่รอบๆไม่มีความร้อนแต่อย่างใดชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันมาพิสูจน์เดินบนแผ่นกระเบื้องปรากฏว่าฝ่าเท้าร้อนบางคนเดินสุดจนครบ7แผ่นแต่บางคนเดินไม่ครบก็ต้องปลีกตัวออกมาก่อนแต่พอเดินรอบๆความร้อนไม่ระคายเท้าแม้แต่อย่างแต่พอเดินรอบๆความร้อนกลับไม่ระคายเท้าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังโบสถ์หลังพระประธานพระพุทธศรีมงคลวัดบุญชื่นชูโดยพระอมรโสพลศรีโลซึ่งเป็นพระลูกวัดบอกว่าก่อนจะมาทำวัดเช้าเวลาประมาณตี 4เมื่อวันที่ 22 เมษายนเห็นดวงไฟขนาดใหญ่ล่วงลงมาจากท้องฟ้าผ่านมา2วันเห็นมันร้อนจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้13วันแล้วมันก็ยังร้อนอยู่แปลกใจว่ามันร้อนได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันมันร้อนอยู่แค่7แผ่นเท่านั้น ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมรองผบ.ร้อยตชด.445 หัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร้อยตชด.445 พร้อมคณะเดินทางไปฐานปฏิบัติการต่างๆในพื้นที่อำเภอเบตงตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของเจ้าหน้าที่ตชด.ในสังกัดทั้งที่ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยเฉพาะกิจตชด.445 และตามฐานชุดเฝ้าตรวจชายแดนตามโครงการตำรวจสีขาวเพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านอกจากนี้ยังได้กำชับกำลังพลให้เพิ่มความระมัดระวังเตรียมความพร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องมือสื่อสารเพื่อให้ตอบโต้ได้ทันท่วงทีหากมีสถานการณ์ความรุนแรงไม่ประมาทกับสถานการณ์ตลอดจนให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลตรวจสอบเป้าหมายอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นลดความสูญเสียสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ